สวัสดีค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้เราจะมาต้มยำเนื้อน่องลายกันนะคะ ไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ก็มีเนื้อน่องลายที่เราหั่นไว้นะคะ หั่นชิ้นเล็กๆเราไม่ได้ไม่ต้องตุ๋นนะคะ เราจะต้มแบบต้มแซ่บอะค่ะ แล้วเครื่องต้มยำทั่วไปเนี่ยค่ะ วันนี้เราใส่เห็ดด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อย เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ อันนี้เราตั้งหม้อแล้วเราก็ใส่เครื่องไปเลยค่ะ ข่าตะไคร้ หัวหอม รากผักชี ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ รากผักชี ใบมะกรูดเราก็จะใส่ไปเลยนะคะ บางคนก็ใส่ทีหลังเราใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทำอะไรทุกอย่างขาดเกลือไม่ได้นะคะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ใส่ผงปรุงรสไก่ไปหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ อุ้ยหก เราไม่มีมะขามนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีมะขามก็ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เนื้อไปเลยค่ะ ใส่เนื้อไปเลยค่ะ เนื้อน่องลายค่ะ เดี๋ยวต้มทิ้งไว้สักพักนึงนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาตำพริกเดี๋ยวมาดูตอนเราน้ำเดือดเรามาปรุงรสกันนะคะ นี่เดือดนะคะ พอเดือดเราก็จะช้อนฟองอีกออกค่ะ ฟองนี่เป็นเศษแบบเศษเลือดของเนื้อค่ะ เราช้อนออกน้ำจากนั้นเราก็ใส่เห็ดไปเลยนะคะ ต้มยำน้ำใสแบบง่ายๆค่ะ แต่เราเบื่อไก่แล้วเราก็จะใส่เป็นเนื้อแทน เนื้อน่องลายแทน มะเขือเทศก็ใส่ไปได้เลยค่ะ ใส่แทนมะขาม เราไม่มีน้ำมะขามเปียก รอให้เดือดอีกครั้ง อันนี้พอเดือดแล้วเราก็ใส่พริกไปเลยนะคะ ชิมรสชาติก่อนค่ะ ลืม ขาดเค็มเราใส่น้ำปลาไปเพิ่มนะคะ ใส่น้ำปลาไปหนึ่งทัพพีก่อนค่ะ ไม่เค็มก็ใส่ไปอีกได้ค่ะ พอปรุงรสได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกไปเลยค่ะ พริกขี้หนูนะคะ ใส่ไปเลย ชอบเผ็ดใส่เยอะๆเลยค่ะ ชิมรสชาติอีกครั้งค่ะ ปรุงรสได้ที่แล้วก็เบาไฟนะคะ ใส่น้ำมะนาวไปเลยค่ะ วันนี้เราไม่มีน้ำมะขาม แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำเนื้อน่องลายของเรา นี่ค่ะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำเนื้อน่องลายของเรา ร้อนๆเลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ สวัสดีค่ะ